โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศของวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนห้ากันนะครับผม สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย สำหรับในวันนี้ก็จะมีสองสภาพอากาศนะครับ ช่วงแรกจะเป็นฝนตกธรรมดาช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาศูนย์สอง ถึง สิบสองนาฬิกาศูนย์สอง ช่วงต่อไปก็จะเป็นหมอกทึบนะครับ ช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาศูนย์หก ถึง ยี่สิบสามนาฬิกาศูนย์หก ครับผม เข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับ เราเข้ามาดูในเขตจับระดับต่ำกันเลยนะครับผม เริ่มต้นที่ฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นนะครับ ก็ลงมาดูกันต่อเลยนะครับผมกับสภาพอากาศหมอกทึบครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยนะครับ ก็มาที่สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลย มาดูกันต่อนะครับผมลงมาที่สภาพอากาศหมอกทึบเลยนะครับ ครับโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย